ดา เอา เอา เอาจะคนที่เฮา
สวัสดีค่ะ สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ชีวิตประจำวันนะของอาหลงของอาเหลา ของน้องดาวนะคะ เรามาอาบน้ำไปใส่บาตรเร็ว เหลา เหลาครับ มาอาบน้ำไปใส่บาตรกับพี่ดาวเร็ว อาบน้ำกับพี่ดาวนะครับ
เอา
อาบน้ำกับพี่ดาวใส่บาตรนะครับ
เอา
เริ่ม เริ่มจะซ่าแล้วอ่ะ เริ่มจะมุดเข้าไปเรื่อยๆ
ก้อนยังไง ไม่เหรอครับ
เหลาพี่ดาวลุกแล้วนะ เหลา เหลาพี่ดาวลุกแล้วนะลูก บอกพี่ดาวลุกเราก็ลุกเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา มาแล้วแล้ว เฮ้ยเอา เอา เร็วเร็วไปใส่บาตรเร็ว นี่มานี่ นี่เนาะ มามา มาเร็วมาดิมา เอา เอาถ่ายน้องกัน เดี๋ยวมาดีๆกับตานะพี่เอานี่นี่ เดี๋ยวเก็บ มาเราเอาเอา ถ่ายน้องกัน
ไปได้ไหมเราเอ้ย ซ่าเหลือเกินเอง
มา พี่พี่พี่ ยาก ตัวเจ้า
อย่าไปหาพี่เดือนนะ
มามา มา เออฮะ เอ๊ะพี่ก็เป็นสมัยตะกี้ เออพี่พี่หลง เฮ้ยจับกล้องไปไกลๆมึงอ่ะอย่าเห็นทั้งสามสองตัวนี่แม่ ถอยไปอีกเออ เอาแล้วแล้วแล้ว เอาแล้ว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  เอาผ้าน้ำใส่บาตร เห็นอยู่กับเฮ้ยเรา เฮ้ย เอา เอาลงมา เอา เอา เอามาใส่บาตรเอา
ตอนนี้นั่งรอใส่บาตรนะ
เอา
นั่งรอพระอาจารย์ พระอาจารย์ยังไม่มา
เอา
อืม ยิ้มหน้าบานเลยนะอ้วน
เอาเอาน้องอื่นก็ได้ เฮ้ยกันหัวน้องเอา ดีไหม ต้องประกัดดอก เอา เจ็บมาเจ็บมา เจ็บมาเออเจ็บมาพี่ เอา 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 หายาย หายัง
ว่าคือคือโคกคือมูพักคือกับไปของเขา
หาเฮ็ดบ่
ว่าจังการละหนึ่ง
เอา
แท้เป็นแท้
ว่าใส่บาตรเอา
เราจะหา พระลังมั่ง
เออเอา เอาหนึ่งเอา นั่งดีนั่งดี ดีไหม
บ่ต้องนอนดอกลูกบ่ต้องนอนนั่งนั่งนั่ง
อ๋อบ่ต้องนอน อ๋อ ลองถามว่าเอา เอาดี เอา นั่งนั่งดีจับคนดีเอา บนสูง เอา
ลอง
เออ เอา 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 เอาดิ เอาลงดิ
วันนี้เรามาร่วมทำบุญใส่บาตรนะคะกับคุณพี่นารดีนะ แล้วก็พี่ตุ๊กนะคะ
เอา เดี๋ยวลง เอา
สมาชิกใหม่แล้ว
เอาเอา ครับ ลง เอา
ไปป่าเลยเนาะ
ครับ เอา เออไม่เป็นบาทเลยเอา เอา
จะไม่นอนไปป่า
เออบน เอา เดี๋ยวเดี๋ยวหลงเรา
เรา
เรา ลงมาลงมารับพรหน่อยเลย
หลงเอ้ยอย่าไปนอนกลางทางลูก
เอา มาลงมาลง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะ
เอา เอา
นางเปตานัง
เอานี่เอา
นังปัจนังอุปกัปติสัพโต
เอา
ปา ยะ ตานังเวยะ เวยะ
เอา
วายะ
เอา
วา
เอา
เดี๋ยว
สาธุ
สาธุสาธุสาธุกันสาธุ สาธุ
ข้าวเนี่ย
มามามาจัดจัดนู่น
ยันเหลา
นี่นะ
เออ
แม่นบ่วะฮะ ได้เมื่อวานอาจารย์มาหาดิ
เออ
อันนี้ว่าอยู่ตรงนี้นะ
ครับฮะ
อยู่ตรงนี้
เอ๊ะ บัวนะ
มาเลย
เดี๋ยวครับมัน
โอ้ยทำหาดาว
บอกมันนะพระอาจารย์น่ะ เดี๋ยวบนมันกับมัน
ป่าหน้าขับรถเก่ง
บอก
ดูมงคลไหนเขาบอกว่าดาวมงคลดาวมงคลอากาศหน้าหมดเด้อ
เออเป็นหามาก่อนนะ เดี๋ยว เฮ้ยเราเราเอา เอา
เอาเอา
ว่าแต่มันอาจารย์จากต้นที่
ฮะ
บ้านมาลูกมา
เอา
มา เรามาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามมา
แปลกสถานที่ไม่ซะแล้ว มามามาเข้าบ้านพี่หลงมาเข้าบ้านลูกมา
ลงลงมาลงมา
ต้องไปไล่รถเขาเลยนะ ไปปล่อยไปพ่อไปนี่
ลงมาลง
ลงพระน้องเข้าบ้าน
ลง มานี่
แล้วเรา
เราเอ้ย
น้องเรา เราเอ้ยเนี่ยพี่หลงมาแล้วเราเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วโอ้โห จะได้ชินลูก ฝึกไว้ฝึกไว้ อ้าวคุณไม่กวาดน้ำเหรอ
มันนี้วันมันนี้วันหนัง
วันนี้วันอังคาร
วันเกิดใคร
เป็นวันเกิดของคุณพี่นาฤดีแล้วก็พี่ตุ๊กนะคะ
ครับผม วันนี้ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมขออวยพรพรชัยนะครับเนื่องในวันเกิดของพี่ตุ๊กแล้วก็ของคุณนารดีนะครับอ่ามาร่วมอวยพรด้วยกันนะครับ อ๋อ เออหมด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 เว้นหมดความสุขความเจริญ ทำมาจากเป็นงานเท่าไหร่มันได้ครับก็มีมันมี เงินของตัวมาก ทุกภาพร่างกายแข็งแรงจะไก่จะจนเด้อเราขอให้คุณนำได้ดีมีความสุขความเจริญ สาธุ ดีโอ้ตาเตียงให้พี่หน่อย มาเดี๋ยวนะ
มามาเข้าบ้านมามาเร็วเล้าเล้าอย่าไปซ่ากับพี่เดือนเล้า เล้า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  พี่เดือนนะเฮ้ยไม่ใช่พี่ดาวนะ มามาเข้าบ้านมาลูกมา
มาเว้ย ดาว
ดาว มาเข้าบ้านมาลูกมา Happy Birthday นะคะคุณพี่นาฏฤดีนะคะแล้วก็พี่ตุ๊กนะคะสุขสันต์วันเกิดสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เราไปตามดาว
นะคะคิด คิดเงินขอให้ได้เงินคิดงานขอให้ได้งานนะคะประสบความสำเร็จทุกด้านนะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับฝากทิ้งท้าย ครับ
อ่า ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องดาวของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
สวัสดีครับมาเร็ว สวัสดีครับเรียนด้วัย
สวัสดีคร บ
อ่า